สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน วันนี้พบกับช่อง Star Comment นะครับ โดยวันนี้จะมีการแข่งขันศึกเจลีก คู่ระหว่างคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบนะครับ โดยนัดนี้สุภโชคสารชาตินั้น เป็นตัวสำรองก่อนสุภโชคสารชาติจะลงในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบหก โดยสุภโชคนั้นมีจังหวะอยู่พอสมควรนะครับ จบเกมการแข่งขันของคู่นี้นั้น คอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านพ่ายต่อวิสเซลโกเบไป สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งทำให้ตอนนี้คอนซาโดเล่ซัปโปโรนั้น อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ หลังจากจบการแข่งขันของคู่นี้นั้น ได้มีความคิดเห็นแฟนบอลญี่ปุ่น ได้มีความสนใจอยู่มากนะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นกันครับ โดยนี้จะเริ่มจากคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก เวลาเปลี่ยนตัวความสามารถในการแก้ไข มีหลายสิ่งที่ผมอยากพูดเกี่ยวกับแมตช์นี้ แต่เมื่อไหร่คุณจะแก้ไขปัญหาในสนาม คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ความเร็วของสุภโชค นั้นค่อนข้างเร็ว คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ อยากดูสุภโชคแบบลงยาวๆ คอมเมนต์ท่านต่อมา อยากเห็นสุภโชค คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ฉันไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกอ่อนแอต่อโกเบได้ คอมเมนต์ท่านต่อมา ก้าวไปข้างหน้า เกมเหย้ายังดำเนินต่อไป และหน้าต่อไปคือสามแต้ม คอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นท่านต่อไปนะครับ แม้ดูปฏิกิริยาของคนไทยแล้ว ความนิยมของสุภโชคน่าทึ่งมาก ขึ้นอยู่กับผลงานของเขา เขาอาจจะแซงชนาธิปได้ ผมรู้สึกว่าสุภโชคมีความกระตือรือร้นในนามทีมชาติไทยมากขึ้น และผมคิดว่าเขาจะนำอะไรมากมายมาสู่คอนซาโดเล่ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ สุภโชคเริ่มคุ้นเคยกับฟุตบอลคอนซาโดเล่ ฉันคิดว่าวันที่เราเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นนั้นใกล้เข้ามาแล้ว คอมเมนต์ต่อมา วันนี้ไม่มีอะไรเลย มันเป็นวันที่ไม่ดี น่าผิดหวัง เอาล่ะ มาชนะกันครั้งหน้า นักเตะสุภโชคก็เก่ง คอมเมนต์ท่านต่อไป อยากเห็นในรายชื่อสุภโชคสตาร์ทอัพ คอมเมนต์ท่านต่อไป ทั้งสองประตูไม่ดี หากเราสามารถคว้ารางวัลใหญ่ในนัดต่อไป ผมไม่มีข้อตำหนิสำหรับสุภโชคนั้นดี ฉันคิดว่ามันคงจะดีถ้าให้สุภโชคในการออกตัว คอมเมนต์ท่านต่อไป อยากเห็นสุภโชคและชาบี้เป็นตัวจริงในนัดต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมา มันน่าเบื่ออย่างไม่น่าเชื่อ คุณรู้หรือไม่ คุณกำลังต่อสู้เพื่อตกชั้น คอมเมนต์ท่านต่อมา มันแปลกที่คิดว่าทีมที่มีจำนวนเกมน้อยที่สุดชนะทุกเกมจะดีกว่า ถ้าใช้ผู้เล่นใหม่มากกว่า อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะครับ เราใกล้ตกชั้นอีกแล้ว หากสิ่งนี้ยังดำเนินต่อไป การตกชั้นจะดำเนินต่อไป ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จบไปแล้วครับ กับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ สำหรับนัดต่อไปของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั้นจะออกไปเยือนซากาโรสุ แข่งขันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาเวลา สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นตรงไหน ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ